ขอเจริญพรวันนี้พระสงฆ์สามเณรทั่วประเทศ ก็ได้ปลงผมกันเพราะว่าเป็นวันโกน นะซึ่งก็บางวัดก็อาจจะครึ่งเดือนโกนครั้งหนึ่งแต่ก็หลักๆก็จะเป็น1 เดือน อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นมีดโกนแบบนี้ ซึ่งต่างจากมีดโกนที่เอาไว้โกนหนวดก็จะต่างกันแต่ก็ถือว่าจำเป็น ในสังฆทานเนี่ยมีมาถวายบ้างก็ดีโยมแบบนี้ นะซึ่งพระก็ต้องใช้อยู่เป็นประจำ นะอย่างน้อยก็ เดือนละครั้งก็โกนหนวดบ้างอะไรบ้างก็จำเป็นต้องใช้ นะการถวายสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับผู้ถวาย แล้วก็ สบู่ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อดี นี่ก็เก็บมาเห็นหล่นๆอยู่ข้างๆหลังห้องน้ำตรงนี้ ไว้ฟอกศีรษะเพื่อที่จะให้ผมเขาไม่แข็งเกินไปเพื่อที่จะได้โกนง่าย นะแล้วก็จึงได้บอกว่าเมื่อการโกนผมในแต่ละครั้ง พระพุทธองค์ก็ทรงมีพุทธวิสัย ว่าเพื่อไม่ให้เกิดความยุ่งยากในชีวิตของความเป็นพระลดขั้นตอนที่จะต้องไปดูแลทรงผมลดขั้นตอนของการที่จะต้องไปตัดแต่งไป ดูหล่อดูซ้ายดูขวาโกนออกไปซะให้มันจบแล้วก็ความสะอาดอะไรต่างๆด้วยอีกทั้งพุทธวิสัยที่น่าจะลึกลงไปกว่านั้นเตือนใจว่าพระเนี่ย ไม่น่าจะมีความรู้สึกว่ามีตัวผมเพราะเราบวชมาเพื่อละความรู้สึกว่ามีตัวผมมีของของผม นะซึ่งก็ จะได้มองเห็นว่า นะผม เวลาออกมาแล้ว ไม่ได้สวยไม่ได้งามตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเกสาโลมานะขาทันตาตะโจผมขนเล็บฟันหนังไม่ได้งาม และบางทีก็เอาไปไว้โคนต้นไม้บ้างอะไรบ้างต้นโพต้นไทร เพื่อที่ จะ ให้คนมีความรู้สึกว่า สิ่งของของเราในร่างกายเราไปอยู่กับโคนต้นโพต้นไทรซึ่งเป็นต้นไม้ที่เกี่ยวข้องกับพุทธประวัติ ก็อาจจะทำใจให้รู้สึกได้ว่าเราก็ต้องทำใจให้ อยู่กับพระพุทธเจ้าทำใจนิ่งๆสงบสงบแต่จริงๆก็ไม่งามผมต่างๆวันนี้เราจึงได้เห็นว่ายิ่งลดความรู้สึกว่ามีตัวเรามีตัวผม ความสุขก็มากขึ้นเพราะเมื่อมีตัวผมก็มีของผมสมบัติผมตำแหน่งผมอะไรต่างๆที่เป็นของผมตัดความรู้สึกว่ามีตัวผมด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ก็จะทำให้ความสุขเกิดขึ้นได้ง่ายๆ แล้วก็ทำให้เห็นว่า ช่วงนี้ น้ำท่วมเยอะ ป่าต้นน้ำนี่สำคัญภูเขาใดที่ต้นไม้ไม่ค่อยจะมี แทนที่น้ำจะถูกกักเก็บไว้ด้วยรากไม้บ้างก็ไหลลงมาท่วมพื้นที่ราบ ก็เป็นปัญหา ฉะนั้นดูแลป่าไม้ของเราให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ข้อคิดวันนี้พูดยาวไม่ได้เพราะว่า วิดีโออย่างนี้ต้องสั้นๆเพราะอินเทอร์เน็ตหลายท่านก็ไม่เหมาะที่จะดูยาวๆก็จึงพูดสั้นๆเพื่อให้ได้ประโยชน์ร่วมกันใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีศีลมีสติและสังคมของเราจะอยู่ร่วมกันได้ ขอเจริญพร